ที่จริงแล้วสวยมากค่ะโอ้โหไม่สวยหรอกลูก บางทีอะไม่ใหม่อะ ในไลฟ์นะคนเห็นว่าเขาขาดตัวจริงค่ะมัน มาค่ะช่วยช่วยหน่อยนะคะ ขอให้ได้สักห้าสิบใบแดงวันนี้นะคะช่วยหน่อย อุตส่าห์ไม่ไลฟ์สองวันนะประหยัดตังค์ท่านผู้ชม โอเค แม่สวยสำหรับผู้เสมอ จะกินอะไรครับ ไม่ทันไม่ทัน แม่ใหม่ตรงปกมาก อืมจริงอะค่ะ หน้าจริงเป็นฝ้าเยอะแต่นี่มันใช้แอปไง ตัวจริงน้องใหม่สวยน่ารักโอ้โหขอบคุณจ้ะพี่จ๋าพี่เนี่ยเป็นพี่สาวที่น่ารักที่สุดแล้ว มาค่ะมาค่ะก้าวโลคนใครไม่ตุ้งช่วยตุ้งเลยวันแรกเลย มอสไม่ได้มาใครลำแทนมอสอะ มอสไม่ได้มา
ไม่มีผู้ชายมีห้าแม่
ชุดมีปะล่ะ
ผู้ชายมีห้ามีพี่โยนมีผมไม่มีหกหกหกผู้ชายมีหก
แต่นางมีคนอะ
มีผมมีไม้มีพี่โยน
มีจ้า
แล้วก็มีเวีย
วันที่ยี่สิบสองไปจะขอถ่ายรูปนะคะมาเลยมาทักกันด้วยนะมาเลยมาเลยสวัสดีคุณแจ็คค่ะ
ไม่มีชุดเลย หนึ่งสอง
เอาขวัญใจลำด้วยดิชุดเหลือปะนางอะ
ฮะ
ชุดอยู่ที่ตองเหรอ
ฮะ ใครครับ
ชุดอยู่ที่ใบตองเหรอ
ไม่รู้อ่ะของน้ำไม่รู้ ใครมาสี่ห้าหกหกผู้ชายห้าเหรอหนึ่งสองสามสี่ไม้ พี่บีให้พี่บีลำด้วยเหรอ
เอาชุดที่ใครอะ ชุดมอสมาแล้วค่ะ
พี่ไม่เอาชุดบอลมาปะ ไม่ได้มาไม่เป็นไรสี่ห้าคนพอ
ดี ดี เติ้ลมานั่งนี่เลยดิ
อะไรอ่ะ
ตบกับไม้เติ้ลทันที
ตกเรื่อง
มึงว่ากูเรื่องอะไร
ทำอะไรผิดอ่ะ
มึงว่ากูเรื่องอะไร
ใครว่าแม่
มีคนบอก
ผมนี่เหรอว่าแม่
เออใช่
ผมไม่เคยอ่ะ
แก้ตัวเลยถ้าจะ
แม้แต่จะนินทา
ถ้าจะไม่ให้กูได้มึงต้องหาตัวให้กูห้าใบ
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ ไอ้สัตว์ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ด้าเนี่ยไม่ใช่แล้ว อ่าดูกี่ใบ วันนี้ไม่รู้ว่าหนูได้เท่าไหร่
เฮ้ย
สิบสิบสามใบ
มึงกูไม่อยากจะด่าออกสื่อ
โอ้ทุกวันนี้ก็ทำเลยนะด่าเถอะ ไม่ว่าหรอก เดี๋ยววันนี้ต้องหยุดนะครับเดี๋ยว
ไม่มีตังค์
อ่าแล้วแม่ใหม่ไม่มีตังค์แล้วนะครับเพราะว่าเอาตังค์ไป ซื้อเสื้อกันหนาว
ใช่ใช่
เดี๋ยวแม่จะซื้อเสื้อกันหนาวบริจาคให้ลิเกในโรงครับ
ใช่
คนละสาม
ปล่อยให้ห้าตัวให้ห้าใบยัง
ใช่
มึงอ่ะ
หนูตุ้งเองก็ได้ ถ้าเกิดไม่อยากให้ หนูจะได้ไปนั่งแต่งน้องแต่งหน้าหนู
มันยังไม่แต่ของใช้แต่